ว่าในบางทีอะอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ผ่าน ยิ่งการตั้งคลิป ไหนจะตอบคอมเมนต์ ซึ่งบางทีถ้ามีเพื่อนเยอะๆก็ต้องตอบคอมเมนต์แบบมากมายหลากหลายนะ พูดถึง สวัสดี ค่ะทุกคน ทักทายกับหมอกบรรยากาศหกโมงกว่าค่ะหกโมงหกโมงครึ่ง ไหนจะตอบคอมเมนต์ ซึ่งบางทีถ้ามีเพื่อนเยอะๆก็ต้องตอบคอมเมนต์แบบมากมายหลากหลายนะ พูดถึง ขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็เลยออกมาเก็บบรรยากาศตอนเช้า มุมเดิมที่เดิมค่ะ มุมเดิมที่เดิม แต่บรรยากาศดีมาก ไปดูแต่เชื่อเถอะค่ะทุกคนไปดูทุกคนดูทุกวัน ดูทุกชั่วโมงก็ว่าได้บางที เห็นติดลบติดลบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหนจะตอบคอมเมนต์ ซึ่งบางทีถ้ามีเพื่อนเยอะๆก็ต้องตอบคอมเมนต์แบบมากมายหลากหลายนะ พูดถึง เวลามันก็ลดลงลดลง ถอดใจเข้าใจคำว่าถอดใจของแต่ละคนนะคะ แต่ทุกคนไม่ได้ท้อนะคะเขาก็ยังทำงานของเขา ถอยมาตั้งหลัก แล้วสู้ต่อไปค่ะ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเช่นกันกับการเล่นคลิปนะคะ มันสำคัญมาก ทุกคนจังเลย บางคนก็ถอดใจ บางคนก็มีกำลังใจ ไม่เป็นไรค่ะมันต่างต่างมุมมองบางคนน่ะ เวลาไม่พอจริงๆนะคะในการทำ บางคนน่ะ ก็ทำมาตั้งดูแต่เชื่อเถอะค่ะทุกคนไปดูทุกคนดูทุกวัน ดูทุกชั่วโมงก็ว่าได้บางที เห็นติดลบติดลบเพิ่มขึ้นเรื่อย ถอยมาตั้งหลัก แล้วสู้ต่อไปค่ะ ถอยมาตั้งหลัก แล้วสู้ต่อไปค่ะ ต่างมุมมองต่างความคิดค่ะทุกคน มันแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนแต่ว่าเนี่ย การตอบคอมเมนต์ก็มันคือการมีปฏิดูแต่เชื่อเถอะค่ะทุกคนไปดูทุกคนดูทุกวัน ดูทุกชั่วโมงก็ว่าได้บางที เห็นติดลบติดลบเพิ่มขึ้นเรื่อย สวัสดี ค่ะทุกคน ทักทายกับหมอกบรรยากาศหกโมงกว่าค่ะหกโมงหกโมงครึ่ง สวัสดี ค่ะทุกคน ทักทายกับหมอกบรรยากาศหกโมงกว่าค่ะหกโมงหกโมงครึ่ง กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเช่นกันกับการเล่นคลิปนะคะ มันสำคัญมาก เพราะมันทำให้คนเราอ่ะมีกำลังใจมีเพื่อนเยอะก็จริงนะทุกคน แต่ว่าในบางทีอ่ะอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ผ่าน ยิ่งการตั้งค่า ถอยมาตั้งหลัก แล้วสู้ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ เพราะมันทำให้คนเราอ่ะมีกำลังใจมีเพื่อนเยอะก็จริงนะทุกคน แต่ว่าในบางทีอ่ะอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ผ่าน ยิ่งการตั้งค่า ก็เลยออกมาเก็บบรรยากาศตอนเช้า มุมเดิมที่เดิมค่ะ มุมเดิมที่เดิม แต่บรรยากาศดีมาก ตัดสินใจอะไรถ้าคุณคิดว่ามันคือสิ่งที่ถูก ตัดสินใจไปเลยค่ะ ทุกอย่างที่คุณตัดสินใจถูกต้องเสมอ อย่าเสียใจกับการตัดสินสินใจอะไรถ้าคุณคิดว่ามันคือสิ่งที่ถูก ตัดสินใจไปเลยค่ะ ทุกอย่างที่คุณตัดสินใจถูกต้องเสมอ อย่าเสียใจกับการตัดสินใจ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ทุกอย่าง ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือเว้นนะคะมันช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะจิตใจของคนเราอ่ะมันไม่เหมือนกัน มันความท้อ แสงแดดยามเช้าออกมาขอให้แค่ทุกๆคนจังเลย บางคนก็ถอดใจ บางคนก็มีกำลังใจ ไม่เป็นไรค่ะมันตาดูแต่เชื่อเถอะค่ะทุกคนไปดูทุกคนดูทุกวัน ดูทุกชั่วโมงก็ว่าได้บางที เห็นติดลบติดลบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหนจะตอบคอมเมนต์ ซึ่งบางทีถ้ามีเพื่อนเยอะๆก็ต้องตอบคอมเมนต์แบบมากมายหลากหลายนะ พูดถึง สัมพันธ์ยิ่งการที่เราตอบคอมเมนต์เพื่อนไม่หมดปฏิสัมพันธ์ก็โดนลบ ติดแดง กำลังใจในการไปดูทุกคนบอกว่าไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปนะคะมันช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะจิตใจของคนเราอ่ะมันไม่เหมือนกัน มันความท้อ แสงแดดยามเช้าออกมาขอให้แค่ทุกคำว่ามันเสียเวลา บางทีเขาต้องเอาเวลาในการ เอ่ออยู่กับครอบครัวในการทำมาหากินในการทำโน่นทำนี่เพื่อจะได้มาลงคลิปเป็นห่วงคลิป ถอยมาตั้งหลัก แล้วสู้ต่อไปค่ะ ถอยมาตั้งหลัก แล้วสู้ต่อไปค่ะ เวลามันก็ลดลงลดลง ถอดใจเข้าใจคำว่าถอดใจของแต่ละคนนะคะ แต่ทุกคนไม่ได้ท้อนะคะเขาก็ยังทำงานของเขา ไหนจะตอบคอมเมนต์ ซึ่งบางทีถ้ามีเพื่อนเยอะๆก็ต้องตอบคอมเมนต์แบบมากมายหลากหลายนะ พูดถึง เวลาเท่ากันเช่นกันค่ะ สู้กับการงานของเรา สู้กับอุปสรรคทุกๆอย่าง ถ้าสู้ได้ก็สู้นะคะ สู้ไม่ได้ใจในทุกครั้งที่คุณทำ เพราะนั่น คือคุณพยายามเต็มที่แล้ว พยายามที่สุดแล้ว ในการทำอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยออกมาเก็บบรรยากาศตอนเช้า มุมเดิมที่เดิมค่ะ มุมเดิมที่เดิม แต่บรรยากาศดีมาก ต่างมุมมองบางคนน่ะ เวลาไม่พอจริงๆนะคะ ในการทำ บางคนน่ะ ก็ทำมาตั้ง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ทุกอย่าง ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือเวลาเท่ากันเช่นกันค่ะ สู้กับการงานของเรา สู้กับอุปสรรคทุกๆอย่าง ถ้าสู้ได้ก็สู้นะคะ สู้ไม่ได้ มองเห็นหมอกของตอนเช้าหมอกน้ำค้างค่ะ หมอกน้ำค้าง เป็นห่วงแต่ว่ามันเสียเวลา บางทีเขาต้องเอาเวลาในการ เอ่ออยู่กับครอบครัวในการทำมาหากินในการทำโน่นทำนี่เพื่อจะได้มาลงคลิปเป็นห่วงเพราะมันทำให้คนเราอ่ะมีกำลังใจมีเพื่อนเยอะก็จริงนะทุกคน แต่ว่าในบางทีอ่ะอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ผ่าน ยิ่งการตั้งคนน่ะมีกำลังใจในการทำงานแค่นี้ก็พอแล้วค่ะแต่ถ้าว่ามันเสียเวลา บางทีเขาต้องเอาเวลาในการ เอ่ออยู่กับครอบครัวในการทำมาหากินในการทำโน่นทำนี่เพื่อจะได้มาลงคลิปเป็นห่วงใจในทุกครั้งที่คุณทำเพราะนั่น คือคุณพยายามเต็มที่แล้วพยายามที่สุดแล้ว ในการทำอะไรหลายๆอย่างไปดูแต่เชื่อเถอะค่ะทุกคนไปดูทุกคนดูทุกวัน ดูทุกชั่วโมงก็ว่าได้บางที เห็นติดลบติดลบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่เขาให้มา แล้วเราทำไม่ผ่านเราทำไม่ได้ เวลามันก็ลดลงลดลง ถอดใจเข้าใจคำว่าถอดใจของแต่ละคนนะคะ แต่ทุกคนไม่ได้ท้อนะคะเขาก็ยังทำงานของเขา ก็เลยออกมาเก็บบรรยากาศตอนเช้า มุมเดิมที่เดิมค่ะ มุมเดิมที่เดิม แต่บรรยากาศดีมาก มองเห็นหมอกของตอนเช้าหมอกน้ำค้างค่ะ หมอกน้ำค้าง เป็นห่วง ถอยมาตั้งหลัก แล้วสู้ต่อไปค่ะ ทุกคนจังเลย บางคนก็ถอดใจ บางคนก็มีกำลังใจ ไม่เป็นไรค่ะมันตามแต่ว่าเนี่ย การตอบคอมเมนต์ก็มันคือการมีปฏิหลายเดือนแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช่ค่ะ การทำคลิปอ่ะมันมีหลายอย่างบางทีอาจจะถูกวิธีหรือไม่ถูกวิธีแล้วแต่ใครจะหามันเจอค่ะ เวลามันก็ลดลงลดลง ถอดใจเข้าใจคำว่าถอดใจของแต่ละคนนะคะ แต่ทุกคนไม่ได้ท้อนะคะเขาก็ยังทำงานของเขาเวลาเท่ากันเช่นกันค่ะ สู้กับการงานของเรา สู้กับอุปสรรคทุกๆอย่างถ้าสู้ได้ก็สู้นะคะ สู้ไม่ได้ มองเห็นหมอกของตอนเช้ามาหมอกน้ำค้างค่ะ หมอกน้ำค้าง เป็นห่วงทุกคนน่ะมีกำลังใจในการทำงานแค่นี้ก็พอแล้วค่ะแต่ ก็เลยออกมาเก็บบรรยากาศตอนเช้า มุมเดิมที่เดิมค่ะ มุมเดิมที่เดิม แต่บรรยากาศดีมาก ไปดูแต่เชื่อเถอะค่ะทุกคนไปดูทุกคนดูทุกวัน ดูทุกชั่วโมงก็ว่าได้บางที เห็นติดลบติดลบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเนี่ย การตอบคอมเมนต์ก็มันคือการมีปฏิใจในทุกครั้งที่คุณทำ เพราะนั่น คือคุณพยายามเต็มที่แล้วพยายามที่สุดแล้ว ในการทำอะไรหลายๆอย่าง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น